สวัสดีครับวันนี้นะครับผมเดินทางมาที่ภูอานม้านะครับที่อำเภอเชียงคำนะครับจังหวัดพะเยานะครับ โอ้โหบอกเลยว่า สุดๆนะครับสูงจริงๆนะครับมาถึงเนี่ยผมรู้สึกว่าหนาวมากเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมมาถึงที่นี่เนาะแล้วก็ใกล้ๆจะมืดแล้วนะครับค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะนอนตรงนี้นะครับเนาะ ตรงลานนี่เลย อันนี้เนี่ยเป็นที่สำหรับให้นักท่องเที่ยวนี่มาจอดรถแล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ว่า คือผมมาถึงที่นี่เนาะแล้วก็ เพิ่งมีคนมาตัดหญ้านะครับประมาณเมื่อวานเองนะครับน่าจะเมื่อวานหรือว่าเมื่อวานก่อนเนาะ แล้วก็ คือมันมืดแล้วนะครับผมต้องนอนที่นี่ก่อนเนาะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ย ผมจะเดินขึ้นไปบน เขาเรียกว่าภูอานม้านะครับผมก็เมื่อคืนมาโอ้ยรู้สึกว่าหนาวเนาะ สูงมากเลยโอ้โห สุดยอดเลย ตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะตกนู่นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าสูงขนาดไหนนะครับ ผมขึ้นมารถเนี่ยครับ ขึ้นมาเกียร์หนึ่งอย่างเดียวเนาะโอ้โหเล่นซะน้ำมันไปขีดแดงเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรมาถึงแล้วก็ มาแล้วก็ต้องมาให้ถึงนะครับเพราะว่าผมตั้งใจที่จะมานะครับ โอเค ว้า หนาวมากนะครับตอนนี้คือผมรู้สึกว่าสั่นเนาะ คือสุดๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ นู่นพระอาทิตย์อยู่นู่นนะครับ โอ้อยู่ สุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวผมจะไป หา ตัดไม้เนาะแล้วก็ผมจะมาสร้าง ที่พักที่นี่นะครับเพราะว่า ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับผมขึ้นไปไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ ครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะ อาหารของผมก็คือเนี่ยครับ ขนมปังกับ นมข้นนะครับก็มีมาม่าอยู่แต่ว่า คิดว่าน่าจะไม่ต้มละ โอเคครับผมค่ำคืนนี้3ชั้นพอนะครับนี่ โอเคนะครับก็สำหรับคืนนี้นะครับผมต้องนอนไปก่อนเนาะเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเจอกัน โอเคครับผมเช้านี้ก็สว่างแล้วนะครับตอนนี้ จะเปิดดูบรรยากาศข้างนอกว่าเป็นไง โอ้สว่างมากเลยดู โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภูละ เพราะว่าเช้าๆเนี่ยอาจจะ ขึ้นไปเนี่ยจะได้บรรยากาศแล้วก็อาจจะเห็นทะเลหมอกนะครับ โอ้สุดยอดเลย เมื่อคืนนี้หนาวมากเลยครับ โอ้ หนาวมากเลย โอ้ยดูบรรยากาศนี่สุดยอดเลยครับเช้าๆนี่ เมื่อคืนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ ลมตีเต็นท์นี่ เสียงดังทั้งคืนเลยเอา ดูใจดูนะบรรยากาศช่วงเช้าๆนะ โอ้ เส้นทางขึ้นภูอานม้านะครับ มีร่องรอยการขึ้นอยู่เนาะแต่ว่า ยังไม่มีการพัฒนานะครับ ปอโท สุดๆเลยครับนี่ น่าจะเป็นผมคนเดียวแหละครับที่เป็นนักท่องเที่ยวเนาะ ที่ปีนี้เนี่ยขึ้นดอยอัน มาเป็นคนแรกนะ อันนี้น่าจะเป็น ชาวบ้านนะครับที่เขามา พัฒนา ไป รีบขึ้นมาข้างบนว่า เดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ขึ้นก็จะได้เห็น พระอาทิตย์ขึ้นกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ปาโท โอ้ โห โอ้ โหสุดยอดเลย โอ้ย โอ้ย อยากจะตะโกนดังๆ โอ้ โห โอ้ โห บรรยากาศเลย สุดๆเลยครับเลย ขึ้นมา ร้อนเลย ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึง บนยอดภูอันม้านะครับ โอ้ นี่ ภูอานม้าความสูง 1,658 ไปเราจะไปที่ผา ตรงนี้กัน โอ้ โห โอ้ ใครอยากมาก็มาเด้อ บอกเลย บรรยากาศสุดยอดเลย อยากอันนี้ต้องมาเอง โอ้ โห นี่ โอ้ย โอ้ พระอาทิตย์ขึ้นนู่นนะ ดูจะให้ดูพระอาทิตย์นะครับ เช้านี้ที่ภูอานม้า อยากให้คุณได้มาจัง สุดขั้วหัวใจ โอ้เย็นเลย อากาศเย็นมากเลยโอ้โหดู โอ้สุดยอด โอ้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเด็กดอยพาไปก็ขึ้นมาที่ภูอานม้าจังหวัดพะเยานะครับเช้านี้เนี่ยได้บรรยากาศเนี่ยสุดๆเลยนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับโอเคนะครับอย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมเด็กดอยพาไปก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะเดินทางไปที่ไหนนะครับ บ๊ายบายครับผม พระอาทิตย์สวยมากเลยครับ